คนเดิม วันนี้เราจะมาเล่น Murder นะครับ ใช่ถูกต้อง โอเค ใช้ได้ จบเร็วเกิน ขอดูหน้าคนเป็นสิ คนเป็นฆาตกร โอเค เออ ไม่รู้ ไปหาด่านอื่นดีกว่า ผมคิดว่าคนนี้เขาน่าจะแปลกๆนะ ไม่น่าสนใจมากหรอก What ขนาดนี้ ทีหน่อย หายตัว โอเค น่ากลัวมากเลย เออ ผมยังไม่ทำอะไรเลยอะ ฮะ ยังไม่ได้ยิงเลยอ่ะ โอ้โห อุตส่าห์เป็นนายอำเภอ ไม่ดีเลยอ่ะ โอ้ ไปครับ ไปรอบต่อไปกันเถอะ โอเคมาแล้ว ผู้บริสุทธิ์นะฮะ อะไรน่ะ หนูมีผมเหรอ ปิดเถอะ ปิดอา วู ว้าว nice คนนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเข้ามานะ ผมมีปืน เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัว ผมจะแอบซุ่มอยู่ตรงนี้ ชื่อ ฮะ อะไรกันเนี่ย เกม โอ้โห บั๊กนะฮะ บั๊กสุดยอดเลย ซึ่งตอนนี้ที่ผมอ่านอยู่เป็นเวลาที่สองทุ่มสามสิบเก้านาทีนะฮะ ถ้าใน ถ้าสมมติคุณเล่นเป็นอเมริกาเนี่ยสักประมาณ ประมาณเท่าไหร่ สองทุ่มใช่ไหม ไม่รู้ โอเคไปเถอะ คนนี้คนนี้ใช่ไหมที่เล่นโปร น่าจะไม่ใช่หรอกนะครับ เราไม่เห็นกัน ฮะ ฆาตกร โอ้ คนดีเหรอ ผมไม่อยากเป็นคนดี ผมคือคนชั่ว อะไรอ่ะ อุ๊ย น่ากลัวมาก จุบ เอ๊ะ แล้วเข้าไปให้มันตกไป ตกได้ปะ ไม่ยอมตกอะ ผมหนัก โอเค เรียนอยู่นะ เรียนตรงไหนน่ะ มันเสียงแบบ เฮ้ย อีกแล้วอ่ะ ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็น โอ้โห วันนี้นะคะเราจะเล่น Murder ได้ทุเรศมากๆเลยนะครับ ผู้หญิงโอเค หวังว่าจะไม่เจอโปรนะ ผมจะจับตาดูคนนั้นไม่ได้ให้ดีๆเลย วันโฮมทูนะครับ มา ขอโทษทีครับ เอาด่านโฮมทูไปทำไมตรงนั้นเนาะ โอ้ไม่เนาะไม่เนาะ จำไว้เลย เดี๋ยวผมนะครับ จะศัลยกรรมเขานะฮะ ให้มีหน้าตาเหมือนลาบูบูนะฮะ โอ้ บริสุทธิ์อีกแล้ว เบื่อ เป็นหวัดครับ เอเลี่ยนแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่เห็นฉันเลย นั่นหรือเปล่าอ่ะ อ๋ออีมันอีไลออด ปิสกาย เฮ้อ โหนี่เสียง อีไลออดไม่ได้เป็นแน่นอน โปเหรอ เสื้อเขียว โอ้ไม่นะ ไม่นะ ว้าย ผมอยากแหกปากให้ดังกว่านี้นะครับ นี่มันเป็นช่วงเวลาที่มันดึกนะครับ เดี๋ยวผมจะโดนฟาดนะครับ ขอดูหน่อยสิ บักหัวโล้นกับผู้หญิงนะครับ คนไหนคือเชอริฟ อ๋อนี่ จี้ด้วย สวย ไม่ไหว เต้นเลยอ่ะ อ่า นี่มันชิวกาย ว้าว โอ้อันนี้ก็ได้ ถึงว่าเป็นด่านที่ใช้ได้นะ My name me ของ my name เฉยๆไม่ใช่ my name me โอเค เมื่อกี้เสียงเปลี่ยนนะครับ ผมโดนสัตว์ประหลาดยักษ์ควบคุมนะฮะ จะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะ จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ดูเพลินๆ ไม่ หายตู้อ่ะ อุ๊ย ผมไม่เชื่อใจ ไม่ มันมีที่หนึ่งอ่ะ ผมเวลาผมไปที่นั้นผมจะโดนฆ่า ไอ้ที่เนี้ย เนี่ย มันต้องให้มีคนมากดนะ แล้วเราก็จะวาร์ปมาตรงนี้ คนที่จิตใจดีเท่านั้นถึงจะไอ้นี่ให้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่จะกดได้ แต่เป็นได้ไปได้อยู่ แต่ที่รู้ผมได้ยินเสียงคนฆ่า ไม่ใช่หรอกเนาะ วิ มีเสียงคนใช้เครื่องย้ายสามมิติ เออ อุ๊ย อ้า มาแล้วอ่ะ ทำยังไงดี ทำใจอ่ะ อันนี้เป็นรอบรองทำอันนี้ไม่จริงนะครับ อย่าไปเชื่อคนคนนี้เลย ขอดูหน่อยสิ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีอีเลออดอยู่นี้ด้วย ด่านไหนที่มันดีๆหน่อยแล้วอยากเป็นฆาตกรอ่ะ เอานี้ก็ได้ เอ้ยไม่เอาดีกว่า เอาอันนี้ อ่า อันนี้ดีอยู่ อันนี้ก็ได้นะ แต่ไม่เอาอันนี้ ด่านนี้มันกว้างเกิน ผมมองไม่ค่อยเห็น เอาด่านสั้นๆแบบนี้ดีกว่า แต่ก็ไม่ได้ แพ้ประชาธิปไตย ไม่นะ จึ๊บ โอเค ไม่ใครเห็นผมหรอก ฆาตกร ผมไม่อยากเป็นคนดี ตกใจเลย ไฮ ตามมาทำไมอ่ะ ไม่นะ อุ๊ย stalker มันเนาะไม่ไม่ไม่มันมันมันผมว่าผมว่าอะไร มันตามผมมามันตามผมมา ยังไง ระวังนะ ก็ว่าอยู่ อุ้ย ไม่ต้องตามมาก็ได้นะ ไม่มันมาแล้วมันมามันมามันมา ว้า ไม่นะ แอบกัน ภาพวาดแวนโก๊ะ สวยดีนะ อะไรเนี่ย สวยดีใช้ได้ใช้ได้ โอ้ shit holy shit holy shit อ่า อ่าอ่าไม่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  no no โอ้โอ้ ไม่นะ ต้องผ่านตรงนี้มาหรือเปล่ามันไง สวัสดีจ้า ตึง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  ไม่มีหรอก โอ้ เอาไม่โอ้ย โอ้ไม่ไม่นะ Sheriff Sheriff ไว้ เสียงอ้วโอ้โหตกใจเลยอะ ไม่นะมันกระโดดข้ามหัวครับน้อง ไม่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  ไม่นะ เฮลเฮลเฮลอู้ อูอุสอุสมามาอุสมามา ไม่นะ ทำไมเขาต้องเรียนแต่ผมอะ คนอื่นก็มีนะเว้ย ไม่นะ ไม่ช่วยผมด้วย ไม่เขาจะปามีดผมหลบได้ กระโดดแบบเซียน สไลด์กับ ขี่ม้า แล้วผมก็เลยบอกว่าผมเป็นเอ็มบัปเป้ ผมคือเอ็มบัปปู ผู้ที่เร็วกว่าหาง โอเค เอ็มบัปปูขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้เอ็มบัปปูมาอัดคลิปแค่แป๊บเดียวเดียว วันนี้เอ็มบัปปูมาอัดคลิปแค่แป๊บเดียวนะ เอ็มบัปปูไม่มีอะไรทำ เสียงอะไร เอ็มบัปปูขอไปแล้วแหละบ๊ายบายนะ แต่ครอบต่อไปเอ็มบัปปูได้เป็นนายอำเภอหรือฆาตกรเอ็มบัปปูจะมาเล่นนะ เดี๋ยวรอดูกันว่าเอ็มบัปปูจะได้เป็นอะไร <coughs> ได้เป็นไออ่ะ ขอเป็นฆาตกรได้ไหมอ่ะเอ็มบัปปูอยากเป็นฆาตกรอ่ะ พิมพ์อะไรน่ะ จะบอกนะว่า อ้าวบัวบัวบัวไอ้ซุบัวบัวบัวไอ้ซุบัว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  เคยเยอะเคยเยอะ โอเค เอ็มบัปปูขอบายบายแล้วแหละนะ บายบายกดไลค์ด้วย